สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านในฝันของเราอีกหลังนะคะ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตบ้าน หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปไปแบบโดนบักคักแล้ว
ตอนนี้มีบัวแล้ว มีบัวแล้ว
รีวิวบ้านนะคะ วันนี้ โอ้โห มีบัวแล้วพี่น้อง ติดบัวแล้วเด้ ติดบัวขอบประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงงามอยู่อ่ะ
สวยงามไหม
ประตูหน้าต่างแล้วก็แลนบัวนั่นมันนี่ โอ้ย มีมิติ คันมีบัวมันก็มีมิติขึ้นกว่าเก่าเด้พี่น้อง แม่นบ่ นี่กระเบื้องก็ปูเสร็จแล้วนะคะ เหลือกระเบื้อง อันนี้คือกระเบื้องบันไดของเรานะคะ บ้านของเราเราจะเน้นเป็นเทา เทาตัดทองใช่ไหม เป็นเทาทองเนาะ นี่เห็นปะ ปกติหมู่เขาจะเอาสีเทา สีอันหม่องนี้มันสิเป็นการสีขาวเนาะ แต่ขอบอกเด้อ ขอสีทองจังคือหมู่
สวยงาม
เป็นไง งามบ่
สวยงามใช่ไหม ตามท้องเรื่องเลย
เห็นบ่ ข่อยใส่คิ้วสีทอง
เดี๋ยวไปดูบัวรอบบ้านก่อนดีกว่านะครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นบัวรอบบ้าน
ห่วย ว่าสิตัดถิ่มบ่อนนะ กูย่าง <laughs> จะหกไปไหน
ก็ไปที่ต้องรวมเมี่ยงไปเนี่ย อันนี้คือบัวรอบบ้านนะคะ ไปดูมุมกว้างๆ อันนี้เป็นเสาโชว์เฮาพี่น้อง อันนี้ตัวนี้เป็นเสาโชว์ เราก็จะทาสีแบบสีเดียวกันกับสีการมันเป็นบอเป็นสีเดียวกันเป็นบอ
แม่นครับ
แล้วก็ทาบัว บัวมันมีบัวอ้อมบ้านเลย
แบบดี
เนี่ย
ได้ใส่บัวมันงามกว่าตัวเฮียน
เนี่ย ถ้ามีบัวเนี่ยมันมีมิติขึ้นหลายกว่าเก่าแฮงเนาะ
ตอนนั้นเราขยับนะพี่น้อง ก็ได้สิขยับไปหน้าต่างของมันอีกนะครับ
ขยับเข้าอีกนิดนึง เพราะว่า
มันบ่อยู่กลางเห็นบ่ มันบ่อยู่กลางเห็นบ่พี่น้อง มันบ่อยู่กลาง
เขาซื้อบานจริงมากมันใส่บ่ได้
ขยับมาให้มันอยู่กลางพอดี ลงตัวทั้งในทั้งนอกเลยเนาะ
เออ เรามองเข้าไปมันก็จะเป็น
อยู่กลางพอดี
ไม่เป็นไร มันปรับได้ เพราะว่ากระจกน่ะมันเป็นแบบว่า
ช่างเฮ็ด
เขาจะเอามาเฮ็ดเอา ว่าแม่นแบบสำเร็จมาใส่เด้
แม่นครับ
เขาจะมาใส่ขอบอลูมิเนียมแล้วก็ติดกระจก
แต่ว่าไฟรอบบ้านหลายแฮงเลยบ้านหลังนี้
ข่อยสั่งไฟรอบบ้าน อ้อมบ้านเลยเด้ เพิ่นใส่ให้ 19 ตัว รวมหลัง
นี่พี่น้อง บัว บัวอย่างสวย
นี่พาชมรอบบ้านก่อน เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ
ชมบัวก่อนนะครับ
เจ้าลงไปยืนอยู่พู้นไม่ใช่เห็น แต่จะมายางน้ำก้นข่อย เออ สิมายางน้ำก้นมันมาเห็น มันต้องเบิ่งมุมไกลๆนะนี่ เห็นว่าบัดนี้
พู้นทางเทิงก็มีเด้
มีบัวหมดเลยนะคะ ขอบประตูหน้าต่างแล้วก็น้ำเสานี่ใส่บัวหมดเลย
แบบสวย
สวยปะ
แต่หลังคาเรายังไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
รอที่ช่างมาอยู่พี่น้อง ว่าท่านได้แกะหลังคา
เนี่ย ก็จะมีบัวหมดเลยนะคะ
ปังมาก
จังมาอัน
สวยงามตามท้องเรื่อง
คุยกันกับผัวอยู่ว่าหรือว่าหม่องสิใส่บัวแต่ว่าเขาจะไปทาการปีนมันออก
บ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่ดอก
การเปื้อนเอาเนาะว่าใส่ดีกว่าเนาะ ไปทีนี้ค่ะเข้าไปชมในบ้านกันค่ะนี่นะคะนี่เขาก็แล่นบัวหมดเลยได้พี่น้องแต่ว่านี่มันมาละสุดเพิ่นก็เลยสั่งบัวอยู่บัวมันบ่พอ
สร้างก็เฮ็ดหลายเรือนเพิ่นรับงานหลายหลังพี่น้องเพิ่นงานเพิ่นหลายอีหลี
ตั้งเขากับว่าฟ้าวเพราะว่าเขาจะขึ้นเดือนพฤษภา
แล้วก็เพิ่นก็ได้เฮ็ดหลายหลังนำหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดให้โอ๊ดเยาแล้วนะครับ
แล้วก็โครงการต่อไปของเราก็จะทำโรงรถตรงนี้นะคะสีให้เป็นทรงใดดีพี่น้องแนะนำเนี่ย
ตรงนี้
เราจะทำเป็นทรงแบบว่า
ลงรถ
สีให้เป็นทรงแบบว่าอันมุกจังซี่ล่ะเฮ็ดหลังคาแบบนี่ดีบ่แต่ว่ามันก็สิเบิดหลายเนาะ แต่ว่าเงินญาติเงินบ่พอคันเงินบ่พอก็สิเฮ็ดแบบเป็นเทิบแบบ หมาแหงนเพิ่งหมาแหงนก็ได้คือกันล่ะโลกรถซื่อๆ
ตามงบเฮานั่นล่ะ เอาจนสุดอีหลี
ก็นะคะแล้วเราพาไปชมข้างในกันพี่น้องไปเบิ่ง
<laughs> เฮ็ดเรือน ห้องน้ำ
signature ก็คือ อันนี้กระเบื้องเราปูเสร็จแล้วนะคะกระเบื้องนี้เขาเอาลายเดียวกันหมดเลยระเบียงหน้าบ้านแล้วก็
จ้า
ห้องโถงชั้นสอง ลายเดียวกันหมดเลยนะคะ
จ้า
กระเบื้องนี้บอกเลยว่าแพงมาก บนบกลายเลยกระเบื้อง
ไปนะครับไปต่อกัน ไปเบิ่งกัน
มาดูห้องน้ำนะคะทุกคน นี่สวยไหม ห้องน้ำของเรา
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
อันนี้เป็นซื้อสำเร็จ ซื้อสำเร็จมาใส่
งามเนาะ
เนี่ย
แบบงาม
เฉพาะชุดนี้5,000 กว่าบาท นี่ตัวนี้กับตัวนี้5,000 กว่า อันนี้เขาซื้อใส่เองแต่ว่า
แม่นครับ
แต่ก็ไม่แต่รวมกันนั่นแหละเนาะเพราะว่าภายในห้องน้ำนี่หมายถึงสุขภัณฑ์พวกกระจกพวกสุขภัณฑ์แล้วก็พวกฝักบัวนั่นนู่นนี่ ผู้รับเหมาเพิ่นให้ราคา8,500นี่ให้ซื้อได้นี่แต่ว่าเท่ากับซื้อไม่ได้จกใส่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็5,000นี่อันนี้ก็ สวยมาก เป็นไงพี่น้อง ข่อยเลือกเองหมดเลยออกแบบเองหมดเลยนะคะนี่เท่ากับเบื้องเท่ากับอันนี้ข่อยออกแบบเองหมดเลย
ไปครับไปดูชั้นสองกัน สิ่งอะไรเฮ็ดสิ่งอะไรเรื่องครัว
อุ้ยต่อไปเอารองเท้าก่อนนี้มันอยู่กันต่อ เดี๋ยวเข้าไปไหน
สิ่งนี่นำมาเบิ้ง ซิงช่างเพิ่งทำวันนี้ครับของสิ่งครัวนะครับ
อันนั้นคือซิงค์ของเรานะคะ สร้างบ้านสร้างเพิ่นกำลัง ก่อสิ่งตรงนี้ก็จะเป็น เตาแก๊สแบบมันเป็นแบบฝังเนาะ
แม่นครับ
เตาแก๊สแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นฮูดเรา
หูด ดูดควัน
ซื้อ แม้ไม่เป็นสูตรเตาแก๊สแล้วก็เป็นแนวดูดควันของมันนะเป็นสูตรเลยมองนี่ก็จะเป็นมองล่างสวยล่างเอย
ของมันล่ะ
เขาก็ซื้อลิ้นชักมาใส่ มันเป็นลิ้นชักหมองใส่ส่วนใส่หยังอะเป็นฝั่งของเปิดเดี๋ยวมารอชมอัปเดตให้ดูอีก
นี่ครับข้างล่างใส่ข้างล่างเลย ตรงนี้ก็ขยับมาเพื่อที่จะใส่ลิ้นชักข้างบน
เพื่อพอจะใส่ตู้นี่พี่น้องตู้ลิ้นชักมันโมวิดนี่มันอันใหญ่แห้ง มันตกมันมาหอดพี่แล้วผมก็เลยบอกมันติดมาหอดนี่นะคะมันก็ซ่องเหลือซ่องใหญ่เติบอยู่ดอกตอนนี้เราก็จะใส่ตู้เหมือนกันนะคะตู้เก็บของไปเราไปดูข้างบนกันค่ะ อันนี้ห้องนอนห้องอะไรก็กระเบื้องลายเดียวกันหมดเลยลายเดียวกันหมดเลยนะคะ ไปเบิ่งกันต่อพี่น้องอย่ามาดิไปไป หมูเด้งไป
บอกฟังหรอก
มันจะถึงมาไหมบอก แย่ไม่ถึงมาดิ
ห่วยมันบอกว่าอะไรดอก
เด้งลงไป ไป ไป หมูเด้งไปไปนะไปบ้านเร็วๆก่อน โอ๊ยจะเป็นอย่างน้ำหมา
บ่ดีนะครับแม่
นี่ห้องนอนของเรา
อันนี้ห้องน้องมาร์ค
นี่พี่น้องเราปูลายเดียวกันหมดเลยเป็นห้องน้ำบนหน้าเดียวกันหมดเลย
แต่ว่าอันนี้เลือกคนละสีนะครับ
ตอนนี้เราเลือกมาคนละสีนี่เป็นสีไม้สีไม้นี่ไปติดบ้านอะไรอ่ะ ก็ไปดูห้องน้ำ
มันที่ไหนตัวนั้น
เอาติดแล้วเหรอ เบอร์เล
คนน่ะน้องมาร์คคือคนเนาะของมาร์คของผู้สาวของผู้สาว
ตอนแรก ข่อยไปซื้อมาไม่ต้องฟักบัวเพิ่นเห็นแม่ติดข้างล่างมันง่ายมันว่าเอาไม่ให้หลานทำเดียวสั่นก็เลยซื้อมาให้อ๋อก็เป็นของพ่อโต้เหมือนกัน
อยากได้บ้าง
โอเคเดี๋ยวไปดูห้องนั้นค่ะ ห้องมี ทั้งหมดมี4ห้องนอน แต่ว่าข้างบนนี่มีห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องมันจะเหมือนโล่งมันจะเหมือนโล่งมันแบบโอ้ยบักหมูเด้ง แล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็น
นี่เป็นหานพระ
ห่านพระเนาะพี่น้อง
โอ้ยวิวบรรยากาศ
หมูเด้งมันตกเด้อ
โหเนี่ยมา
มา
มันจะตกแล้วเลยมันไปดู
อันนี้คือลายเดียวกันข้างบน2ห้องลายเดียวกันหมดเลยนะคะ
ก็งามไม่แหละสีนี่ก็ได้
มันก็งามงามอยู่ของมันเนาะ
งามอยู่
มันก็จะเป็นแบบเปิดออกมาก็เก็บของแบบพวก สบู่
ทิชชู่อะไรอย่างนี้ได้
ยาสีฟันตั้งก็ว่ากันไป
นี่เปิดได้นะนี่เปิดได้นะ
อันนี้เราเลือกเองหมดเลยเราเอาของคอโตเนาะ
นี่เปิดได้
อันนี้ก็เปิดได้นะคะเป็นลิ้นชักเก็บของวางของพวกยาสีฟอกสีฟันแปรงสีฟอกสีฟัน
เก็บของได้
นี่ราวแขวนเรียบร้อย
โอ้ที่ตัวนี้ ที่แล้วที่แล้ว
ติดแล้วเรียบร้อย
ที่ไหนแล้ว
อันนี้เราเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าข้างล่างเราเป็นกลมๆแล้วก็มีช่องใส่
สวยงาม
พวกสบู่ยาสีฟันไปออกแบบเองหมดเลยเป็นไรพี่น้องงามบอก นี่นะคะ
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
ห้องน้ำเขาตกแต่งโทนเดียวกันเลยจะไม่ได้เลือกกับเบื้องลายไล่
คิวนี่คิวไล่นี่คือใส่เปิดเฮียนไปแล้ว
แมนเราเน้นเป็น
มันออกสีทองหน่อยๆนี่
เขาเอาเป็นโทนเทาทอง
หน่อยๆฮะ
มันออกสีทองมันไม่ได้เข้มคักนะ
งามงาม งามดี แมนแมนครับ
มันออกเงินเงินออกทองทองเนาะ
โอ้ยบักอันนี้
ไป
ไม่หยังหวะมันไม่หยังทำ
มาถึงบอกทำงานเขาลงไปมันก็ลงไปที่ห้อง
เครื่องไปได้วิวชั้นสองนะครับวิวชั้นสองบรรยากาศตอนเย็นนะฮะ วิวชั้นสองบรรยากาศตอนเย็นสุดสุดสุด
บรรยากาศดีมาก
นะครับ สุดมากแต่ว่ามันยังเสียวนิดนึง
ตรงนี้เราก็จะใส่ มันยังเสียวเสียวว้ายบอกหมูแดงมา
มันยังไม่มี โมเด้งมาโมเด้งโมเด้ง
มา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 สิโต
มือที่ตก
มันก็ขึ้นได้วะ
ไปดูห้องโถงกันต่อนะครับ ไปเบิ่งห้องโถงไปน้องเพราะว่าเบิ่งทีวี75นิ้วไว้
ไฟระยะไว้ซื้อมากประมาณเกือบ10ตัว เดี๋ยวก็รอช่วงเวลาเห็นแล้วติดไฟระยะแล้วมันสิงาม
นี่ ตรงนี้เนี่ยจะคือ
ตรงนี้ออกแบบช่วยหน่อยค่ะทุกคน
75 นิ้วเนี่ยมันก็ประมาณพี่หาหอดพี่ละใส่ไงเลย
ออกแบบช่วยข่อยแน่
ใส่แบบแขนไงเลย
ข่อยอยากได้ แบบตู้ทีวีแบบงามๆน่ะแต่ว่าพี่ว่าเราอยากได้ทีวีอันนี้ไงเอาสิเฮ็ดจังได๋เอา
แม่น75 นิ้วใส่ตู้มันก็ใส่ไงบ่ได้ไง
คันมาเอาแขนน่ะบ่ใส่อิหยังมันบ่งามเด้อค่ะบอกเลย
บ่แม่นก็แขนแต่ว่าข้างล่างอะเอาเป็นตู้ไงข้างล่างบิวแต่ข้างล่างซื้อมาใส่ไงบนก็เป็นติดไอ้กระเบื้องก็งามไหมล่ะสวยงามเด้
สิได้มาบิวให้เขาเจ้า built-in เอาตัว
เออให้เจ้าบิวให้เพิ่นบอกว่าสิใส่75จากเขามาบิวเอา
อันนี้
ทีมงาน
สวยไหมคะ
สวยค่ะเพราะว่ามีนกมาอยู่แล้วค่ะ
ประตูของเราฝั่งนี้นะก็เป็น ประตูฝั่งนี้เป็นประตูไม้สักเดี๋ยวถ้าสีแล้วเรียบร้อยเบิดเพิ่นยังเสียมาติดให้เพราะว่าคันติดก่อนทาสีนี่ บริษัทรับเหมาเพิ่นว่าย่านมันกระเด็นใส่
แม่น
มันสิเปื้อน
มันเป็นวิธีของเพิ่นแหละ
เพิ่นก็เลยว่าให้เขาเจ้าทาสีแล้วเรียบร้อยเบิด แล้วตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นหินโชว์ตรงนี้เป็นหินโชว์พี่น้อง ตรงนี้เราก็จะใส่หินโชว์หินโชว์สีดำให้เป็นติดหินโชว์สีดำ
สวยงาม
ตรงนี้นะคะเป็นไงบ้างทุกคนสวยไหมคะ ก็มารีวิวบ้านคร่าวๆให้ดูนะคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
สุดมาก
โอ้ยสวยมาก
เบิ่งไกลหลังมาไงเบิ่งไกลให้งามมันใส่บัวแล้ว
ใส่บัวเข้าไปแล้วมีมิติก็เก่าขึ้นบักหลายเลยพี่น้องใส่บัวเข้าไปแล้วมีมิติขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
โอเคนะครับผมคลิปนี้กะเรามารีวิวบ้านหลังจากที่ไม่ได้รีวิวเป็นเดือนแล้วเนาะ
มารีวิวบ้านให้ดู อุ้ยอันนี้มากกว่าอันนี้ คอยจะปูอันนี้คอยปูกระเบื้องบนเลยเลยนี่ นี่คอยเอาไล่กระเบื้องมาแล้ว
ครับอันนี้กระเบื้องอัน
อันนี้เป็นลาย
ฟุตบาทกระเบื้องฟุตบาท
กระเบื้องเราจะปูตรงนี้นะคะ
ปูฟุตบาทพี่น้อง
ปูหน้าบ้าน
ปูตรงนี้ครับ
พื้นฟุตบาท
ปูตรงนี้
มันก็สียางดีแต่ว่าแบบห้องแบบห้องบันไดเตี๋ยวห้องกระยางได้ไหม
แม่นครับ
เวลาอยากยางออมบ้านนั่นสิ
สีงามบ่
เป็นยังจะเอาสีนี่ต่อไปในอนาคตมันเพราะว่ามันตากแดดแหมถือแดดถือฝนถือลมถือแรงขอยานคันเอาสีจืดๆยานมันสีเก่าเร็วก็เลยเอาสีดำแล้วก็ยาแนวกับสีดำไปเลยเฮ็ดเป็นพื้นไปเลยนะคะ
มันจะเก่าเร็ว
ไปโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวบ้านว่าถึงไหนแล้วผู้รับเหมาบอกว่า สีเพิ่นก็สั่งมาแล้ว ผู้รับเหมาบอกว่าจะส่งมอบประมาณปลายเดือนนี้แหละค่ะ ทุกคนรอชมว่าตอนเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะคะ ใกล้เป็นความจริงแล้ว บ้านในฝันของเรา โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วย ที่ได้บ้านหลังนี้มาส่วนหนึ่งก็มาจาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยซัพพอร์ตดูคลิป กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ มาจะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ